สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมานั่งอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับถ้าท่านผู้ชมขับมาจากตัวเมืองกาญจนบุรีไล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะผ่านทางเขื่อนศรีนครินทร์เลยขึ้นมาประมาณสัก 10 กิโลเมตร หรือสำหรับท่านที่เคย ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณเนี่ยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกัน ด้านหลังเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ถ้าเราเห็นทัศนียภาพที่เป็นบ้านเป็นหลัง ลักษณะอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ยทุกคนคงจะนึกถึงมาลดีฟใช่ไหมครับ แต่ที่ผมพามาวันนี้นะครับ ไม่ใช่มาลดีฟครับ เป็นรักน้ำรีสอร์ท
I love that sound, baby.
ซึ่งมีเรื่องเล่ากิ๊บเก๋นะครับรักน้ำรีสอร์ทเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาเนี่ยถามว่าเขาเปิดเพื่อทำธุรกิจหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกนะครับ ท่านผู้ชมคงนึกภาพออกว่าเวลาที่เรามากาญจนบุรีก็คงจะต้องนั่งเรือ ไปเที่ยวนั่งแพเทคไปเที่ยวกันนะครับ มีแพออกไปทางไซโยกน้อยไซโยกใหญ่แพน้ำโจรหรืออะไรก็ตามหรือว่าตกปลาแต่ที่นี่นะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่สงบเงียบแล้วก็สวยงามมากนะครับ ทางเจ้าของเองเนี่ยสร้างแพมาแค่หนึ่งแพเท่านั้นเพื่อจะไว้อยู่อาศัยเองเล่นๆพออยู่ไปอยู่มาเริ่มเหงา อยู่ไปอยู่มาเริ่มมีหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่ จนท่านผู้ชมเห็นทางด้านหลังผมเนี่ยครับ ตอนนี้ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด6หลังโดยประมาณ แต่ใน6หลังก็ประกอบไปด้วยเป็นห้องทั้งหมด15ห้องนะครับ
I love that sound, baby. I love that sound, baby. I love that sound, baby.
ทางฝั่งด้านขวามือนั้นก็จะเป็นบ้านประมาณว่าภูผานะครับเขาเรียกว่าภูผาก็เป็นบ้านเป็นหลังๆซึ่งข้างหลังเนี่ยชนภูเขาซึ่งสวยมากเลยแล้วก็บรรยากาศเนี่ยไม่ได้เอาวัสดุไม้อุปกรณ์มาทำเขาเอาเต็นท์เหมือนเต็นท์สนามเมืองนอกนะครับ มาติดตั้งแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับเรียกว่าเครื่องอำนวยความสะดวกสบายเนี่ย ไม่เหมือนเรามาเที่ยวต่างจังหวัดเหมือนเราอยู่ในโรงแรมระดับ 5 ดาว ซึ่งข้างในเนี่ยเขาคัดสรรได้สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ air condition ชุดอาบน้ำหรือที่หลับที่นอนนะครับ ก็จัดไว้ค่อนข้างลงตัวโทรทัศน์นี่ก็มีให้ดูทุกช่องเลยนะครับ เป็นดาวเทียม แล้วก็เป็นจอแบนด้วยที่สำคัญนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราจะมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ แล้วเราจะมาเจอสิ่งที่ครบครันสวยงาม แล้วก็น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ ส่วนสำหรับตอนเย็นนั้นก็สามารถที่จะเล่นกีฬาทางน้ำได้หรือเช้าถ้าใครไม่กลัวดำเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้ง banana boat มีทั้งเจ็ตสกีนะครับ แล้วก็โดนัทที่ลากกันออกไปใน เขาเรียกอะไรนะครับ ตรงข้างหน้าที่เป็นชายน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ลึกมาก ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็จะพากันไปทานข้าว ก็จะมีแพลากออกไปนะครับ ไปทานข้าวก็จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า ดินเนอร์แต่เขาจะเอาแพเนี่ยลากไปที่หัวเขื่อนนะครับ หัวเขื่อนศรีนครินทร์เวลาเราทานข้าวเราก็จะเห็นหัวเขื่อนอยู่ประมาณสัก กิโลหนึ่งประมาณด้วยสายตานะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ เขาเรียกอะไรก็อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกับเราไปกินข้าวโรงแรมแม่น้ำ ไปแพไปเรืออยุธยาไปกินกลางน้ำแต่นี้เป็นแพซึ่งไม่มีขนาดใหญ่มากจุได้สักประมาณ100 ท่านนะครับ ก็ซึ่งอาหารก็อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวครับ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เก็บมาก็เล่าไปด้วยภาพ เพราะว่า ไม่ได้ไป ตูมตามหรือเล่นน้ำอะไรอวดท่านผู้ชมมากเพียงแต่เก็บภาพมาฝากแล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่เขาจัดสรรได้ลงตัวแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสนใจอยากมาท่องเที่ยวนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างต้องบอกเลยครับว่า ถ้าครั้งหนึ่งคนที่คิดอยากจะไปเที่ยวมาลดีฟเนี่ยนะครับ ผมอยากให้มาลองทดลองที่นี่ก่อนว่าเราชอบไหมบรรยากาศการนอนบนแพมีโยกนิดหน่อยนะครับแล้วก็อยู่กับน้ำแต่ถ้าบอกว่าคนที่รักน้ำรักการตกปลาหรือชอบมาเที่ยวธรรมชาติเนี่ยที่นี่พลาดไม่ได้ครับ มาลดีฟ เมืองไทยครับไม่ห่างจากกรุงเทพมหานครไม่ห่างจากพัทยามากนักนะครับก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจและเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆได้ประมาณไม่ถึงปีนะครับถ้าบอกจริงใครที่ดูรายการอาจจะงงว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอเฮ้ยใช่ที่เมืองไทยเหรอให้เป็นไปได้ยังไงอยู่ที่กาญจนบุรีก็อาจจะมีคำพูดหลุดปากอย่างนี้มาหรือแม้กระทั่งผมเองพอเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ ก็ถึงก็อึ้งกิมกี่ไปเหมือนกันว่าทำไมสวยได้ขนาดนี้พอโทรศัพท์เริ่มเข้าฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนบอกอยู่กาญจนบุรีไปทำไมบอกมามาลดีฟโอ้โหสวยเลยเฮ้ยต้องมาก็ต้องบอกเพื่อนนะเฮ้ยน่ามาพาครอบครัวมาสวย ผมก็รู้สึกพอพูดเสร็จเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของเรารู้สึกดีใจ แทนลูกค้าแล้วก็แทนตัวเองด้วยว่าเอ๊ะทำไมนะ ลูกค้ามาแล้วแบบไม่ยี้ลูกค้ามาแล้วรู้สึกสะดวกสบายต้องบอกนะครับก็อย่างภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นเรือเป็นที่นั่งเป็นริมธารหรือแพเนี่ยเขาจัดไว้ลงตัวในส่วนของที่ว่าเวลาท่านผู้ชมอยากเล่นน้ำก็จะมี บันไดลงไปในน้ำนะครับก็ไม่อันตรายมากเพียงแต่ว่าบรรยากาศการเล่นเนี่ยคงไม่เหมือนในทะเลมากนักนะครับสำหรับเด็กก็แนะนำว่าถ้าจะมาควรจะมีชูชีพหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการเล่นน้ำมาพอสมควรนะครับก็ฝากไว้ครับท่านผู้ชมครับที่สวยๆดีๆน่าท่องเที่ยวซึ่งไม่ไกลมากครับวันนี้ต้องฝาก รักน้ำรีสอร์ทไว้ด้วยภาพสวยๆครับ